เนี่ยค่ะ น้ำคอมบูชา คอมบูชา เอฟ หนึ่ง ลาเวนเดอร์ แล้วก็ เอฟ สอง มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ สีแดงๆ อันนี้ เอฟ หนึ่ง อย่างเดียว ลาเวนเดอร์นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่สุกเขาจะสีแดงเนาะ จะสีแดงแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ชาเขียว โกจิเบอรี่หรือเกากี้นะคะ บำรุงสายตา เอฟ สอง นะคะ ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้กำลังกรอก ไปให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ว่าจะฝากไปให้ใครบางคนเขาชิมด้วยค่ะ สีแดง ถ้ามะม่วงหาวมะนาวโหสีแดงเขาก็จะ เขาจะสดใส ได้ประโยชน์จากมะม่วงหาวมะนาวโห ได้ประโยชน์จากลาเวนเดอร์นะคะ ก็คือได้ได้โปรไบโอติกจากการหมัก หมักลาเวนเดอร์นะคะ เอ่อ รุ่นนี้ก็คือถ้าใครชอบหวานก็จะมีน้ำตาลหลงเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการหวานนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการหวานเลย เราก็ต้องหมักต่อเพิ่มให้น้ำตาลมันหมดนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะกรอกไปให้ลูกค้านะคะ กรอกใส่ขวดนี้ค่ะ ใส่ขวดนี้